สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมออกแบบวงจรดิจิตอลนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Quartus Two นะครับ ผมเลือกใช้เป็นแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ โปรแกรมนี้นะครับเอาไว้ออกแบบวงจรดิจิตอลนะครับ แล้วก็ยังสามารถเขียนโปรแกรมด้วยภาษา วี เอช ดี แอล หรือว่าภาษา Verilog ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้โปรแกรมนะครับตัวตัวไฟล์ที่ compile เสร็จนะครับ ลงตัว เอฟ พี จี เอ หรือว่า ซี พี แอล ดี นะครับ เรามาดูกันนะครับ การใช้งานใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็ New Project Wizard นะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็กด next นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์นะครับ ที่เราจะเก็บโปรเจกต์ของเรา เราไปที่สร้างนะครับโฟลเดอร์ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อเป็น test นะครับ test สาม นะครับ แล้วเราก็เลือกแล้วเราก็กดเลือกโฟลเดอร์ ตั้งเป็น test สามนะครับ แล้วเราก็ next นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ next มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะเป็นต้องเลือกนะครับตระกูลของ ซี พี แอล ดี นะครับ ของผมจะเลือกเป็น Mac ทู นะครับ แล้วเบอร์ที่ผมใช้นะครับจะเป็น อี เอ็ม พี สองศูนย์ เอ้ย สองสี่ศูนย์ ที นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า นะครับ ผมเลือกแล้วผมก็ next นะครับ ตัวนี้ก็ next แล้วเราก็ดูนะครับ แล้วก็ finish นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรเจกต์มาหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะทำการสร้างไฟล์เพื่อเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ แล้วก็ new นะครับ ในการเขียนนะครับ ตัว ซี พี แอล ดี มันก็เหมือนกับการต่อวงจรดิจิตอลนะครับ แต่เพียงต่อในคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วก็ compile ลงนะครับ ซึ่งมันมีอะไรบ้างนะครับ มีจะมี design file ตัวนี้นะครับ เอ เอช ดี แอล file block diagram อี ดี ไอ เอฟ file หรือว่าจะเป็น Verilog เอช ดี แอล นะครับ หรือว่าจะเป็น วี เอช ดี แอล ก็ได้นะครับ เขียนลักษณะเชิงเป็นโค้ดนะครับ ตัวนี้เป็นโค้ด ส่วนวันนี้ที่ผมจะสาธิตให้ดูก็คือเป็นแบบ block diagram schematic file นะครับ เป็นแบบวงจร ผมก็จะโอเคไป นี่ก็คือหน้าของการวาดวงจรของเรานะครับ วิธีลากอุปกรณ์ออกมานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่หน้าว่างๆนี้นะครับ ดับเบิลคลิกปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เขาให้ใส่นะครับ ตัวนี้คือ library นะครับ library ของอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้นะครับ ให้เราเลือกอุปกรณ์ออกมานะครับ อย่างเช่นผมจะเอา not gate นะครับ ผมก็พิมพ์ not นะครับ แล้วผมก็กดโอเค แล้วผมก็เอา not gate มาวางนะครับ ผมจะเอาตัวใหม่นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกนะครับ ผมจะเอา input มาใส่นะครับ input นะครับ input กดโอเคนะครับ วางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอา output ออกมานะครับ output จะพิมพ์ก็ได้นะครับ O U T P U T output อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากเส้น ลากเส้นนะครับ ลากเส้นเหมือนลากวงจรนี่แหละครับ เหมือนเราต่อวงจรนี่แหละครับ พอเราลากวงจรเสร็จนะครับ ให้เราไปลอง compile ดูก่อนนะครับ หน้าจอฝั่งหน้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ จะเป็นกระบวนการ compile นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการ compile นะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น error สีแดงนะครับ มันก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าขึ้นเราก็ต้องดูนะครับ ว่าเราลากวงจรครบไหมอ่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูวงจรเราอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ทีนี้ตัววงจรเราเนี่ยยังไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าไอ้ pin input pin output จะให้ออกขาไหนนะครับ ซึ่ง ซี พี แอล ดี เนี่ยสามารถเลือกขา in และ out ได้นะครับ จะคล้ายๆลักษณะของ micro microcontroller นะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ที่เราต่อนะครับ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ อะไรพวกนี้นะครับ มัน มันมีอยู่แล้วนะครับว่าขาไหนคือ in ขาไหนคือ out นะครับ แต่ถ้าเป็นวงจรแบบนี้สามารถเลือกได้ครับ การเลือกเราจะไปที่ assignment นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ pin planner นะครับ มันก็จะมีตัวชิปให้เราเห็นนะครับว่าใน หนึ่งร้อย ขามีขาอะไรบ้างนะครับ ก็จะอธิบายตรงนี้ให้ให้ดูหมดนะครับว่าตัวไหนคือ clock ตัวไหนคือ ไอ โอ อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมี node name นะครับ pin name pin name หนึ่ง pin name สอง นะครับ in out นะครับ แล้วก็โหนดได้นะครับตัวนี้ อ่ะทีนี้เราจะมาดูนะครับ เขาบอกว่า pin หนึ่งมันเป็น in ใช่ไหมครับ เราก็จะมาดับเบิลคลิกที่ location นะครับ ผมจะให้อ่า pin in เนี่ยนะครับ เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นขา เจ็ดสิบห้า ผมก็เลือก เจ็ดสิบห้า pin out นะครับ เป็น เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหก อ่า ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก โดนใช้ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดไป แล้วเรา compile ใหม่ครับ รอดูที่ขานี้ครับ รอดูที่ตัวนี้ครับ ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า ครบร้อยนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อวงจรกันนะครับ เราก็จะมีตัวบอร์ด Arduino นะครับ บอร์ด Arduino ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ บอร์ด Arduino เราจะเอามาจ่ายไฟ สามจุดสาม โวลต์ให้กับตัวบอร์ด ซี พี แอล ดี ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีสวิตช์ เราจะมีตัวต้านทาน แล้วก็มี ยู เอส บี Blaster นะครับ เอาไว้โปรแกรมให้ ให้ตัว ซี พี แอล ดี ตัวนี้นะครับ ซี พี แอล ดี ตัวนี้เราจะจ่ายไฟมาจากตัว Arduino นะครับ ตัวนี้จะใช้ Input ที่ ห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์มันก็จะมีไฟนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองต่อวงจรกันครับ ครับ เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ตัว Arduino นะครับ เราจะจ่ายไฟนะครับ ไปที่ตัวบอร์ด ซี พี แอล ดี นะครับ ห้า โวลต์นะครับ อาจะเป็นสายสี สายสีขาวนะครับ แล้วก็จะเชื่อมสายสีแดงเส้นนี้นะครับ ไปเข้า ห้า โวลต์ของตัว ซี พี แอล ดี นะครับ แล้วก็ ground นะครับ ground ก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ ของ Arduino ไปเข้า ground นะครับ แล้วเราก็ต่อสวิตช์นะครับ ในลักษณะ pull up นะครับ ต่อสวิตช์ลักษณะ pull up นะครับ ต่ออยู่กับตัวต้านทานนะครับ แล้วก็ ตัวสวิตช์นะครับ เราจะใช้ไฟ แรงดันไฟที่ สามจุดสาม นะครับ เพราะว่า ตัว ซี พี แอล ดี รับได้แค่ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี เราก็ต่อ ผ่าน ขา หลอด แอล อี ดี เราจะต่อผ่านขา เจ็ดสิบหก นะครับ นะครับ ขานี้นะครับ เจ็ดสิบหก ของบอร์ดรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ เราจะต่อแบบ pull up นะครับ ก็คือ อรอแรงดันไฟมารอนะครับ ถ้ามีการกดสวิตช์ นะครับ แรงดันไฟจะเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ต่อที่ขา เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวนี้ gate ที่เราใช้ก็คือ เป็นตัว not gate นะครับ ถ้า input เป็นศูนย์ output จะออกเป็นหนึ่งนะครับ ถ้า input เป็นหนึ่ง output จะออกเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้เราต่อสวิตช์เป็นแบบ pull up นะครับ pull up ก็คือมีไฟมารอ นะครับ แสดงว่าเอา input เราเป็นหนึ่ง นะครับ output เราเลยออกเป็นศูนย์นะครับ ในบอร์ดนี้ผมโปรแกรมเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะลองกดสวิตช์ดู นะครับ ถ้าผมกดสวิตช์ output นะครับ จะออกเป็นหนึ่ง ตัวนี้คือผมต่อหลอด ต่อหลอดอยู่กับขา เจ็ดสิบหก อยู่นะครับ ทีนี้เราจะทดสอบว่า เอ๊ะผมผมหลอกหรือเปล่านะครับ ผมต่อจริงไหมนะครับ ถ้าผมถ้าผมขยับสาย เจ็ดสิบหก ไปเป็นขาอื่นนะครับ แล้วผมลองกดดู มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงาน นะครับ แต่ถ้าผม ต่อที่ขา เจ็ดสิบหก เหมือนเดิม นะครับ แล้วผมลองกดนะครับ อ่ะมันทำงานครับ มันทำงาน อ่ะถ้าผมขยับ input ล่ะครับ ขยับ input ไปเป็น ตอนนี้ input ลอยอยู่นะครับ ถ้าผมขยับ input เป็นขาอื่น ผมลองกด มันไม่ทำงานนะครับ เพราะโปรแกรมเราได้โปรแกรมไว้แบบนั้นนะครับ อ่ะ ผมลองกดนะครับ